ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็หลังจากที่ตัวเลข
แล้วบอกเลข 80อยู่นี่แล้วเราก็บอกเลขตัวนี้เอ้าครูบาเลยว่าเลข 80 81 จังไดก็ออกนะ
2 ตัวนะคะครูบาบอกไปแล้วนะคะ 18แล้วก็08เนาะเดี๋ยวเราจะไปติดตามตัวเลข3ตัว
เราก็เลย บอกเลข3ตัวพวกนี่เราก็บอกเลข80นั่น
ครับ
นี่
เขาบอกค่ะ
ย่าเนี่ย
แม่น บอกตัวนี้แล้วเราก็บอกเลข3ตัวเราก็เลยว่าเป็นเลขใหญ่แล้วว่า
ครับ
อ๋อยานาคีบอกตัวเลขอันนี้พร้อมบอกค่ะ
วัน นี่วันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ครูบาฝันนะ
ค่ะ
ฝันยามกลางคืนแล้วมาฝันยามมื้อเช้าอีกเด้แต่ผมทำไว้
ครับ
อันเลขอันเรามาบอกนี่ ก็ยังบอก80 81 80กับเลข3ตัวที่เราบอกมาแล้วว่ามันเป็นเลขใหญ่แล้วว่าที่ วันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละครูบาฝัน แล้วก็เท่าเดี๋ยวนี้ครูบาก็ บ่มีไผมาบอกเลยครูบาก็เลย เสี่ยงมากับฝันแต่ว่าเขาคืนก่อนน่ะฝันว่าพระเจ้ามันมาถวายหลาย
ครับ
ค่ะ
ๆมีหมดใบ500ใบพันใบร้อย ใบ10ใบ20มีคู่
ครับ
เครื่องเงินเหรียญ
อืมค่ะครูบา
บานี้ล่ะ
นะคะ
มีคืนว่านี่ครูบาฝันว่าได้ไปงานศพ งานศพก็เจ้าเผาแล้วชาวบุญธรรม
ครับ
บานี้แบบเงินเหรียญ10นั่น เงินที่เขาเจ้าใส่ปากคนตายไหม
ค่ะ
ตกมาเหลือแต่เงินบาด เหลือแต่เงินก็เจ้าเลยครูบาเอาขึ้นมาเบิ้ง เอาขึ้นมาเบิ้ง พระเจ้าก็เขียนเลขหนึ่งใส่พร้อมเงิน
เงินผเขียนเลขหนึ่ง
แต่ว่าเป็น แม่นเป็นเงินเหรียญ10บัดนี้ย่างไปอีก พระเจ้าเลยยิงนกไว้นกยิงนกไว้ ในใส่ บ้านเฮาก็ห้องกระยังเนาะ
ครับ
ใส่กระยังไว้
ค่ะ
นกอยู่หันมีอยู่6ตัว
เอา
โลกขนไว้เรียบร้อย เขาบอกครูบาไปเอา ครูบาก็เลยว่าโอ้ย ครูบาก็ไปเอา
ครับ
ไปเอามาโอ้เลขเราบอกมาถูกแล้วก็ครูบาว่า เลข3ตัวครูบาว่า
อ๋อแต่ว่าครูบาฝันเห็นนกจะบ่ตีเป็นตัวเลขเลย
โอ้ขอโทษด้วยพี่น้องเป็นหวัด
บอก
ครับ
ถ้าฟันได้หันได้หนึ่งคือถือไหม
ครับ
คือเขาได้แล้วไหม
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าครูบาเลข8180นี่โอ้ยครูบาบอกมัดเลยซื้อตั้งจนฮอดมือเลขสิออกเลย
มั่นใจเลยครูบาตัวนี้
เมียนโลดครูบาว่าบอก
<laughs> เมียนเลยวะครับ
ถ้ามันลงขึ้นลง80เป็น08นะ
ค่ะ
ถ้าลง
ครับ
สิขึ้นเกินหันบ่ขึ้น
อืม
ถ้าเพิ่นบอกมาแบบนี้คือออกแน่นอนนะมันใจ
ครับ เอาครูบาที่เพิ่นมาบอกสามตัวนั่นมันตรงกับเลขเก่าบ่มีเลขแปดบ่ครับ
บ่มีเลย
บ่มีบ่ครับ
บ่
ที่เพิ่นมาบอกล่าสุด
มันจะคล้ายๆกับเลขเจ้าครูบาเปให้เจ้านี่ล่ะ
ครับเอาแสดงมี
อืม
มันก็ไป
451 751
มันก็ไป แต่ว่าอยู่ศาลนี่มาบอกเลข3ตัวยายนี่มาบอก
ครับ ครับ
ก่อน ใน ตอนครูบาฝันนั่น ก็เราก็บอกเลข80 8180นี่ละก่อนเราเป็นเราก็บอกย้ำอีกไหม
ค่ะ
แล้วเราก็จงบอกเลข3ตัวไหม
ค่ะครูบา
เราก็ว่าบอกเลขอันนี้มันสิเป็นเลขใหญ่เด้อเราว่า
อืม
บ่ได้บอกหลายตัวเลยเลข3ตัวก็บอก3ตัวเลย
บอกแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่น
สามตัวแค่นี้
ครูบาก็เลยฮู้เมื่อมาอุ้ย บัดนี้ครูบาก็ตื่นตี 2เนาะฮู้เมื่อตี 2ครูบาก็อันนั้นทำแบบทำมาครูบาก็เฮ็ดเวียกครูบาก็ไปบิณฑบาต
ครับ
ยามมื้อเช้ามาครูบามานอนก็ยังฝันอีกก็แหมฝันแบบเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ง่วงขึ้นมาก็เลยโอ้ย มันสิถือของเราดีตัวนี่ครูบาเว้า
สรุปแล้วให้ผมไปจุดธูปก่อน
เดี๋ยวไปจุดเบิ่งมันสิคือกัน
ครับแล้วครูบาจังมาบอกสามตัวนะครับ มันจะตรงกับเด็ก คุณย่ามาบอกก่อนครับ
ครูบาเพิ่นก็สิไปเบิ่งน้ำเฮานี่แล้วไปค่ะ
เดินทางไปด้วยกันนะครับ
แต่ว่า
ครูบา
ไปขอพร
นิมนต์ค่ะ
คุณย่า
ไปท่านผู้ชม
180นี่โอ้มั่นใจเลยร้อย
ครับ ต้นผิวขาวสวยมากนะครับ
นี่
นี่แหละเพิ่นยางขึ้นบันได เพิ่นก็เลยว่าสิเอาบอเพิ่นว่า
ฮะ ว่าจะได้ก็
ผมก็ว่าเอาแล้วผมก็แฮงอยากได้เนาะครับเนาะ
ว่าจะได้บุญธรรม
ฮะนี่แหละเพิ่นสีเพิ่นสู้ไปกับสู้อยู่หมองนี่แหละที่ว่าเป็นหัวพญานาค
ว่าจะได้ อ๋อ เอาเพิ่นยืนสู้อยู่หม่องนี้บ่
มีแม่นเพิ่นมากับเด็กน้อยเต็มอยู่เด็กน้อยเต็มไหม
อือ
เด็กน้อยเต็มเลยอยู่เนี่ย
อ
แล้วก็มีผู้หญิงสวยๆคนเดียว
ืม อือฮึ
วัยกลางคน บ่แม่นคนแก่กับบ่แม่นเด็กน้อย ประมาณ 40ต้นๆประมาณนี้แหละ
อืม
เป็นคนที่ผิวขาวสูง
อืมค่ะ
เพิ่นก็เลยถามว่าจะเอาบอ
จะเอาบ่
นี่ก็บอกว่าเอาเอาครับเอา
ค่ะ
แต่ว่าพอชู้ขึ้นมาเป็นหัวพญานาคไหมมีต้องหัวเพิ่นนี่ไหมกับตาเพิ่นนี่ไหม เพิ่นเนี่ย ก็เลยตกใจสะดุ้งเลย
ตกใจ อ่า
ขนลุกวาบเลยไหม
ไปค่ะท่านผู้ชมนะคะ
สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ
สัญญาณโมมีเลยค่ะ พี่น้อง
เนี่ยครูบาเพิ่นก็
เอาไปดูในไลฟ์ในคลิปเอานะ
เพิ่นมาสู้ให้ผมอยู่มองนี่แหละ ตอนในฝันผมมันไหม
ไปสู้แม่นใช่บ่
เนาะ ต้องแม่นละเพิ่นอยากให้มา
เจ้าอยู่นี่ก็โด่งดังมาก่อนนี่
ครับ
10 กว่าปีขึ้นนะ อดีตคน
แล้วก็สิโด่งดังโตเพิ่นจังสร้างได้เฮ็ดได้สร้างหลายปานนี้เนาะค่ะเนาะ
โอ้ย10 กว่าปีขึ้นหลังนี่อันดับหนึ่งเลย
ถือว่าเจริญได้อันนี้
ไม่ถึง
เอาเด้อปู่ย่าลูกหลานมากะให้มีชื่อเสียงเรื่องลือคือเก่า
อันดับหนึ่งแต่เก่า
สวัสดีคุณวนิดาด้วยนะครับ
ให้โชคให้หมานโอ้ยสัญญาณข่อยคือบ่มีล่ะพี่น้องให้แตกสามตัวนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปพี่น้องกล้องจะเอาตั้งไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่ามาทางนี้มันจะไม่มีสัญญาณนะคะ
เอาเด้อเนี่ย อันเป็นตัวเด็กโชคลาภเด้อ
งวดที่แล้วเพิ่นได้075พี่น้องนะคะงวดที่ผ่านมาได้075เป็นครั้งแรกนะคะที่จุดได้075อันนี้มาถือว่ามาจุดครั้งที่สองนะคะ เอาเด้อย่าคันว่าสิให้ไปโชคไปลาภคันว่าสิให้ก็ให้มาเฮ็ดมาสร้างก็ให้ แตกสามตัวเด้อ รอดูตัวสุดท้ายนะคะว่าจะได้ตัวไหน มันเข้าไปในโอ่งแหม แย่เข้าไปในโอ่งเห็นไหมนี่แหมต่อหน้าเจ้านั่นบ่นั่นลงไปเอาธูปยัดลงไป เออหั่นล่ะ เอาลงไปเลิกๆ
เรียนได้ไหม ที่เราบ่ได้เอาลงมาไว้
เทียนมันก็บ่ได้ดอกค่ะมันลมแห้งเอาโยลงไปอีกมันลมมันถึง
รถเทียนเหลืองใหญ่
เออนั่นล่ะจุดอยู่หันได้อยู่ จุดในโอ่งพอดีเลยค่ะได้อยู่เพราะว่าลมมันแรงนะคะท่านผู้ชม สัญญาณไลฟ์สดหลุดไปหมดเลยนะคะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะดูในคลิปเอานะคะ ขอตรงหมดเด้อยาเด้อให้ FC ได้เห็น เธอ FC เพิ่นเปิด ช่อง YouTube มากก็ให้เห็นให้เจอ ให้ได้เฮ็ดให้ได้สร้างถนนกระถมแล้ว บัดนี้ก็ห้องน้ำก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะครูบาเนาะ
ไม่ได้เห็นแล้ว
บ่ทันได้ได้เงินเฮ็ดห้องน้ำให้ครูบาอยู่นะคะท่านผู้ชม เอาลงเอาลงเอาลงมันยังใหม่บ่เบิด ให้มันใหม่หมด ตัวสุดท้ายเลขหยังบ่ทำ
น่าจะเป็นเลขหนึ่ง
ฮะมันแม่นเลข4บ่มันคือตู้หัวตู้ของซั่น
ถ้าเลขสี่ก็ตรงกับอาจารย์ดังเลย
4แล้วเนาะ
สาธุปัญญาเด้อ
โอ้ยเลขหาบ่นี่ เลขหาเด้
หืม
เสียบเลยเสียบเลย
ที่บัง
บ่บัง เสียบใส่กระถางธูปก็ได้ทั้งเทิงน่ะเสียบทั้งเทิงนั่นแหมทั้งหลังปลาย 5พี่น้อง235มาแล้วค่ะ ใช่ไหม
เขียนงามๆกันนะยา ก็สายตาน่าจะเป็นเด็กหาอยู่
หาอีหลี
ตรงอยู่ครับครูบา ตรงกับยาที่บอกอยู่บ่ครับเนี่ย
235 สาธุสาธุสาธุนะคะ
235
คนละตัว
คนละโตบ่ครับ
ท่านผู้ชมนะคะไปฟังจากครูบาได้บาดนี้ ว่าเพิ่นให้ตัวใดเนาะสำหรับเลขธูปของ
สาธุปัญญาเด้อ
องค์หญิงย่านาคีให้มาแล้วนะคะ235นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
มันจะออกเลขห้าน้อยเป็นของนี่
อันนี้จะเป็นของรัฐบาลนะคะ ขอรัฐบาลไทย เนี่ยขอรัฐบาลไทยวันที่30 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สาธุสาธุเด้อ
แม่นเลยล่ะ 235
ให้โชคให้มาสุขสุขคนนะคะท่านผู้ชม
อัญญาเพิ่นเขียนให้เด้อครับเด้อ